ทนายเจคะหนูถูก คู่กรณีแท็กชื่อจะสามารถเอาผิด อะไรได้ไหมจะสามารถฟ้องร้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาได้หรือไม่นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับยังไม่เข้าใจในส่วนของประเด็นข้อกฎหมายนะครับ คิดว่านะครับการที่เขามาแท็กชื่อเนี่ย โอเคแหละเข้าใจครับว่า มันหงุดหงิดครับมันงุ่นง่านมันคันง่ามเท้านะฮะ นะคันในร่มผ้านะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเชื้อรานะครับนะมันหงุดหงิดแน่นอนครับการที่จะมีใครสักคนที่เป็นคู่กรณีกับเรานะมันมีกรณีพิพาทกันมานะครับเราไม่ชอบขี้หน้าเขาเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าเรานะมันก็แท็กกันไปแท็กกันมาเนี่ยอย่างนี้เนี่ยถามว่าอยากจะล่อซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งได้หรือเปล่านะฮะก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมักจะบอกอย่างนี้ครับว่าการแชร์โพสต์นะถ้าหากว่ามันไม่ได้แชร์เราไม่รู้นะว่าโพสต์นั้นเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทนะครับแล้วเราก็แชร์ไปโดยที่เราก็ไม่ได้ไปยืนยันข้อเท็จจริงเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้ไปด่าเพิ่มนะครับอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่เข้าข่ายการแท็กก็เช่นกันนะครับการที่โดนแท็กชื่อนะครับถ้าเขาแค่แท็กเฉยๆโดยที่เขาไม่ได้มีข้อความที่จะเป็นข้อความที่เป็นการใส่ความแล้วทำให้คุณเสียหายนะครับ อย่างนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยเพื่อนแท็กกันนะมันก็ไม่ผิดฉันใดนะครับการที่คุณไปแท็กทางคู่กรณีมันก็ไม่ผิดฉันนั้นนะครับนะ ดูง่ายๆเลยนะครับแม้จะเคยมีกรณีพิพาทกันมานะครับถ้าเขาไม่ได้มีข้อความที่เป็นการใส่ความคุณเพิ่มเติมนะครับเช่นแท็กชื่อมาแต่บอกว่า เอ้ยมึงเป็นคนโกงมึงนิสัยสันดานเสียเป็นบุคคลอันตรายอย่างนี้เนี่ยนะครับหรือมึงเป็นชู้นะฮะอย่างนี้นะครับอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับถ้าแท็กไปแล้วด่าด้วยนะครับแล้วนะอาจจะผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา328นะครับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ มีโทษจำคุกสูงถึง2เดือน ขออภัยครับมีโทษจำคุกสูงถึง2ปีปรับสูงถึง 200,000 บาทนะครับนะฮะฟังไม่ผิดนะครับแต่ลำพังนะการแท็กอย่างเดียวโดยที่ไม่มีข้อความใส่ความนะต้องใส่ความนะแล้วทำให้เสียหายด้วยนะครับไม่ผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่ถามว่าเอาผิดอย่างอื่นได้ไหมก่อความเดือดร้อนรำคาญนะผมก็ยังมองว่ามันยังไม่เข้าข่ายนะหรือจะเป็นการละเมิดทางแพ่งนะผมก็ยังมองว่า ยังไม่เข้าข่ายที่จะละเมิดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเหมือนเวลาเราเรียกชื่อครับการแท็กมันก็เหมือนการเรียกชื่อถูกต้องไหม เรียกชื่อคนอื่น นะผมไม่รู้จักคุณมาก่อนแต่ผมเรียกชื่อคุณอย่างนั้นอย่างนี้คุณ A คุณ B มันก็ไม่ผิดถูกต้องไหมดังนั้นการแท็กกันนั้นผมก็มองว่ามันไม่ผิดกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นความเห็นของผมนะครับการที่ผมบอกว่าไม่ผิดกฎหมายไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ถูกฟ้องคดีนะครับมันมีคนบ้าจี้นะบางคนนะต่อให้ไม่ผิดแหละรู้แหละปลายทางมันมีโอกาสที่จะ ศาลจะยกฟ้องนะครับแต่กูจะฟ้องนะครับนะมันมีคนประเภทนี้จริงๆนะครับนะ <laughs> ถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้นะถูกฟ้องมาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ